ฟุบ แม่งเอ๋ย มันทำให้เราต้องใช้เวทฟื้นฟูและลอยตัวในเวลาเดียวกัน เพียงแค่ใช้หลบการโจมตีเดียวของมัน ตอนนี้มานาของเราก็เลยเกือบจะหมดแล้ว โธ่เว้ย มานากำลังไหลย้อนกลับ เฮือก แกเป็นจอมเวทหกวงแหวน แล้วมันทำไมกันล่ะ ร่างกายของแกมันอ่อนแอยิ่งกว่าเด็กหกขวบซะอีก มันรับมือกับเวทระดับหกวงแหวนได้อย่างง่ายดายเลยงั้นหรอ แม่งเอ๋ย ต่อให้มันจะเป็นผู้กล้าคนต่อไป แต่นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอวะ แต่ว่าเรายังโชคดีอยู่ที่เหลือมานาพอไว้สำหรับการใช้เวท teleport ตอนนี้ต้องรีบหนีแล้ว ไปไหนล่ะ ฟุบเฮือ ให้เรื่องนี้มันจบแบบง่ายๆก็แล้วกันนะ ฟุบ ไม่นะ คุณลุง เฮอเต้ ฟุบ มีโอกาสแล้ว ทำงานของแกให้มันเสร็จซะ ไอตัวล้มเหลว ฟุบ แกนกลางถูกทำลายแล้ว เขาคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วละ คุณลุงเฮอเต้ อยู่ห่างๆไว้ก่อน เผื่อสติของเขายังไม่กลับมา ถ้าเขายังมีชีวิตรอดอยู่เขาคงจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้แน่ๆ เพราะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้รับเกียรติให้เป็นผู้พิทักษ์ของเผ่า เราเชื่อว่าเขาไม่ได้ประเภทที่จะโดนจอมเวทมืดโง่ๆนี้จับได้แน่นอน เอ๊ะ พวกคนที่เหลือพวกมันจะวิ่งหนีไปที่ไหนงั้นหรอคะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คงไปได้ไม่ไกลเพราะบาดเจ็บหนักอยู่ คุณลุงจะไปล่าเขาไหม หืม อยากจะตามมาไหมล่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะแม่จะผิดหวังในตัวหนู หนูก็ยังอยากจะไป แก้แค้นอยู่ดีค่ะ ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกไปปกป้องคฤหาสน์ซะ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ อย่าให้พวกมด พวกมันเข้ามาในคฤหาสน์ของฉันได้ ไฮแมนอยู่ที่ไหน มาหาฉันเดี๋ยวนี้ เฮือ เอ๊ะ ไฮแมน เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นกับนาย หุบปากซะ ต้องรีบหนี ไอ้เด็กสัตว์ประหลาด นั่นกำลังมา นั่นนี่แกกำลังจะหนีอย่างนั้นหรอ แกจะทิ้งฉันแล้วก็สมบัติของฉันไว้แบบนี้นะหรอ นี่แกรู้ไหมว่าฉันต้องเสียสละอะไรไปบ้างเพื่อแกน่ะ ฟุบ ฟุบ ทั้งหนูทดลองวัตถุดิบ และก็การสนับสนุนเกี่ยวกับการทดลองทุกอย่างที่แกต้องการเพื่อสร้างคิเมรา ทำไมถึงยังมัวแต่พูดเรื่องการทดลองอยู่ได้ ทั้งที่พวกเรากำลังจะตายอยู่เนี่ยน่ะ ที่ฉันต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็เป็นเพราะแกไอ้อ้วนบ้ากาม หัวของแกมันไม่มีรอยหยักแล้วหรือไง ถึงยังประเมินสถานการณ์ไม่ได้ ถ้าอยากนอนกอดสมบัติตายไปก็เชิญไปคนเดียว แต่ฉันไม่เอาด้วยหรอก เฮือ แกจะหนีไปที่ไหนกัน ฟุบ ดาบนั่นมันดาบอะไรกันน่ะ มันกวาดทั้งคลังสมบัติซะเกลี้ยงเลย เฟเลีย ดาบผ่ามิติ มันคือดาบที่สามารถตัดผ่านมิติได้ ซึ่งเป็นดาบที่ลีออนใช้ในชีวิตที่แล้ว มันเป็นดาบที่ใช้มานาค่อนข้างเยอะ ผมเลยไม่ค่อยอยากใช้มัน ว้ากสัตว์ประหลาดช่วยฉันด้วย ไปถ่วงเวลามันซะ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ เฮือ อึก นี่ฉันมีเรื่องอยากจะถามแกสักหน่อย ฉันใช้เวลาไม่นานหรอกนะ เพราะมันมีคนรอต่อจากแกอยู่ เอลฟ์ที่แกใช้สร้างคิเมร่า เขาค่อนข้างแข็งแกร่งเลย มันไม่มีทางที่พวกแกจะจับเขาได้ พวกแกไปเอาเขามาจากที่ไหนกัน ตะ ตะ ตลาดมืด อิบริส ฉันไปแลกมันมาจากพวกกลุ่มคนที่ใส่หน้ากากสีขาวและแกะสลักเหมือนมังกร แล้วก็ใส่ผ้าคลุมสีขาวด้วย หน้ากากมังกรและผ้าคลุมสีขาว เป็นพวกโบสถ์แห่งมังกรอย่างนั้นหรอ เป็นองค์กรบ้าๆองค์กรหนึ่งที่ฝันว่าอยากให้มังกรเป็นผู้ปกครองโลก ถ้าพวกมันเป็นคนกำจัดเผ่านัสเทียและจับผู้พิทักษ์ของเผ่ามา มันก็สมเหตุสมผลอยู่ ฉันบอกทุกอย่างที่ฉันรู้แล้ว ให้กับแกแล้ว สมบัติของฉันไม่สิ พวกทาสพวกนั้น ฉันยกให้แกทั้งหมดเลย มันอาจจะมีพวกที่ใช้การไม่ได้แล้วบางส่วน ก็ยังสภาพดีอยู่นะ นายสามารถเอาไปได้เลย เท่าที่นายต้องการเลย ดังนั้นได้โปรด อะไรนะ พูดจริงงั้นหรอ เอ๊ะ ฮ่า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  แต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าสมบัติที่อยู่ข้างหลังจะรู้สึกแบบเดียวกับแกหรือเปล่านะ ลองพยายามโน้มน้าวดูกันแล้วกัน ฟุบ ช่วย ช่วย ช่วยฉันด้วย เรเน่ ช่วยฉันด้วย เคเรลที่รัก เคเรลไม่ได้อยากให้เธอเป็นแบบนี้หรอกนะ เธอก็รู้นี่ว่าแม่ของเธอปกป้องเธอด้วยชีวิต ฉันรู้ว่าแม่ของฉันไม่อยากเห็นฉันในสภาพแบบนี้หรอก เพราะงั้นฉันก็เลยจะทำแบบนี้แทน ฉันจะเจาะรูเล็กๆไว้บนร่างกายของแก แล้วค่อยปล่อยลมเข้าไปทีละนิด ลมก็จะเริ่มค่อยๆผ่านทางเส้นเลือดของแก และในที่สุดก็จะกระจายไปทั่วร่างกาย และท้ายที่สุดก็คือสมอง อึก อึก ขอให้วิญญาณของแกไม่มีวันได้พักผ่อน จนตราบใดที่พวกเรายังไม่ตาย ก็ยังจะสาปแช่งแกต่อไป อึก เฮือ มันฟังดูไม่ยุติธรรมใช่ไหมล่ะ ยังไงซะแกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอยู่ดี หือ เหมือนเธอจะเติบโตขึ้นมาอีกขั้นแล้วนะ รุธเดนาทอส